เออเอาฝนตกเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ยกันฝนปีนขึ้นทั้งฟ้าจังผิดปกติ
ในอีหาโบราณเพิ่นว่า
มาจังไหนเต้น
ฝนตกมาดินและหญ้าก็ชุ่มฉ่ำ
ที่ได้ออก
ส่วนหมอลำนี่อกใจเป็นหนักหนา
อ่า
กลัวเหลือเกินกลัวแฟนเพลงจะไม่มา นี่แหละนะเขาเรียกว่าฝนหีเขียว
ในวัดในวัดจะเว้าเรื่องนี้
เป็นยัง
ให้ว่าไหม
ว่าจะไหนหา
ให้เอื้อนว่าโยนี่ เอาสวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวสมุทรสาครเด้อ อายุดีมีแห้งเด้อ ให้รับรับรวยรวยเด้อ ให้สวดสวดตุนตุนเด้อ โอ้ยอันสุดท้ายนี่ห้องแห้งก็โม
ป้า
ไป
เออ
ได้ตั้งพระเอกนางเอกสลับมาไล่ซุ่มตลกแล้วมันกินฉี่บุญ
ผู้คนไหนไก่จะทุ่มเพลงนี่ซุ่มค่าโตลายๆซุ่มลอยหาสิบนี่จะแม่นั่นใดนั่นเพื่อนนั่นให้
นี่ได้ได้แล้วเท่น
ฮะ
โอ้
เออ
เออบ่เป็นหยังดอกบดสาเอาดอก
ขอบคุณค่ะ
นี่เอาไว้กูในเท่นกูข้าน
โอ้
การทอดเอาเงิน ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
นั่นหาได้ ไป
ขอบคุณค่ะเอามาหาเงินเหรอบ่ได้มาหาเนี่ยมอนบ่
เอาหาขอบคุณก่อน
อะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเท่นคือฟองแต่มันนี่
เมื่อฟองแกได้กูถือฝน
เออเออตั้งปีกับมี่
มา มาหาเร็ว
เออ
ไปหาเฮา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบ
บอกก้อนเดี๋ยวว่าก้อนเนาะ
บ่ว่าเหลียว
โอ้ยเป็นจังไดเท่นกูก็อยู่จังสี่ละว่าซุมือนี่กระได
ตีอยู่นี่สบายก็หาอยู่เฮียอยู่สร้างกับไผ่
อยู่กับหลาน
ดี
กูเลี้ยงลูกให้เขาน่ะนะกูเลี้ยงลูกให้เขา
ดี
หลานสาวผู้เดียวนี่ล่ะได้เป็นดาราไปถ่ายหนังสองสามมือแล้ว
เอาเดี๋ยวมาเป็นดาราอีตั้มไปใส่
เออก็ยี่ตุบตับน่ะล่ะเดี๋ยวนี้เดินสายถ่ายละครลูกพระเอกน่ะนะ
ลูกพระเอกได้เป็นดารา
เออเดินสายถ่ายละคร
กูนี่พาไปดูละเป็นดาราทุกคนบ่แม่นติ
เป็นดาราสุคนมืออื่นกับอีสานตุดซี่พี่น้องซื้อเบิ้งโลด
เอ้ย
เออช่องโมโน่
ฝ้าวซื้อเด้อพี่น้องเด้อฝ้าวโหลดแอปมาฝ้าวซื้อ
ของเต้าหยองอีสานตุดซี่ของอีตับตึงหอแต๋วแตก
เออ
แม่มันก็ส่งเงินมาให้กูใส่เดือนละสามหมื่นกว่า
ป้า
อยู่ข้างนอกผมเนี่ยแม่มันน่ะ
ดี
อยู่ออสเตรดูด
อีปอบเอ้ยบ่มีดอกออสเตดูด
ออสเตรยังกัน
มีแต่ออสเตรเลีย
ที่มันไปถ่ายหนังหลายมือแล้วมันตั้งแต่มาอยู่ว่าสิถ่ายใส่เงินน้ำมันสันเอง
บอกไงฟังความตลาด
หูหูตัวหลานกูว่ามันธรรมดาดิ
เออ
ที่ไทยนี่
อีเมย อีเมย
สูง
พอเรียนดอกกูยันลม โอ้ยตกกับมาตกใส่ตลก
มันตั้งตกอยู่แล้ว
เห็นว่า
เออย่ามมันเนาะลูก
ไม่ยายไอ้ของเงินแน่
มึงก็เรียนเอาหาวนี่
ไอ้ของเงินแน่
เอ้ยจะสิได้ไหมเนาะ
ไอ้ของเงินแน่
แม่มึงมาตั้งส่งมา
เอ้าแม่ละโต้บอกคอยมาโอนเงินใหม่เจ้าแล้ว
สองร้อยตั้งเมื่อก้อนนี่เนาะ
สามหมื่นผุด
อีปอบเอ้ยสิบอกบาทสองสามพันกับประมาณ
เออ
กูหยอดเลขไว้แล้วล่ะ
ฮะนั่นเร็วโอนไม่จำเป็นก็ซื้อแต่ละแต่เลขซื้อหาพ่อหาแม่มึงอย่าง
ถ้าเทียมมันถืองวด
มันมาถือจักเชือนี่แหละ
เขาฟันมาแล้วเขาฟันแปดมาแล้วงวดเนี่ย กูซื้อกับว่าได้ซื้อหลาย
ใส่มึงดู
กูซื้อตั้งโตตรงมันเนี่ยมันจะหลาย
เอานี่ดิ
อันนี้โตกลับมันเนี่ย
เอาไม่ไง
ยังล่ะ
ตกกลับคือหลายกว่าตัวตรง
กลับไปซื้อซีเทียผมเนาะ
เดี๋ยว
นะ
ค่าโตซ้ำกันงุบล่มเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเอาเงินก่อน
มูตูเปียก คนสองคนมึงสิซักกลางห้องผู้เดียวจะได้มันก็อยู่ตีถ้ำได้นี่
เอามาหันสูงก็ได้เงินกูก็ได้น้ำ
ก็เป็นเงินอยู่ในมือมึง
อันนี้กูไปให้เพื่อนไว้
เออ
ไม่ไง
ฮะ
เมื่อนี้ขับไปโรงเรียนคุณครูเราถามคอย
ถามมาจากไหนล่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
อยากเป็นคู่อยากเป็นหมอ
อยากเป็นกะลี
ไปหา ไปหากินเอาทาเรียกอะไร
อุ้ยเพิ่นคือห้องแห้งแต่
เพิ่นเคยเปลี่ยน
จ้า สามคน
เออ
มาเอามาเอา
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นสิ่งเป็นอันไหมหรอก
เอ้ยตั้งใจมาครับ
คนน้ำพญา
มาพ่อใหญ่คน
ขอบคุณ
เอาเอาหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาสั่งแมวอย่างดูอีหาน
กูซักคนน้ำพ่อใหญ่อยู่ เอา เอามาพี่ เอากูโดดลงไปไม่เห็นจังไหน
มามาอย่าไป ก็บอกกับเราคนบ่ปานไหนหรอก
ไม่ไง จะได้เบิ่งข่าวบ่
เอาอย่างล่ะ
อันเด็กน้อยอายุสิบเจ็ดปีนะนะ
โอ้เขาพาเขาโรงแรมนะกูทั้งสร้างทั้งเหลือตน
เออคอยเบิ่งเราขยาน
มึงย่านเขาคมขืน
ยานเขาบ่เซิง
ย่านเขาบ่เซิงกับว่ายาก
ไปจังไหนไม่ไง
กูสิพาไปลงนาดากท้อง แต่ว่ามีสองตัวเรียก
ตัวเรียกไหน
มึงสิลงน้ำกูหรือลงน้ำต้นสบับ
ต้นฉบับกับมาบ่
ลูกสาวกูมาอยู่ในมือนี่ มึงอยากตายขึ้น
เอาจังซี่ซะไม่ไง
อย่างล่ะ
วันจะไปกระสอบก่อน
ต้องแบบไหน
ลงเมืองหา
โอ๊ย
อีปอบเอ้ย
ลงมาแล้วหรอกโคตรแตกก่อน
ต้นไม่แย่ไปยังต้มไก่
ตรงกับเพื่อถูกผิด
ไม่ไง จะมีข่าวไหมมันนี้
เอาอย่างอีก
อันเขาข่มขืนผู้เฒ่า
เขาบอกเป็นตะยัน
โอ้
เออ
แม่มาเนี่ย
ไปไปลงให้มึงลงมึงมึงเป็นเด็กน้อย
ว่า ไปไปย่าไปติดเหล้า
เอาจังจีหลายกันไปลงให้แม่อยู่หลังหันนะ
ว่า
ขอบคุณค่ะ
เออคุณอาจารย์แม่นอ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้ายว่ากูยานลิ้นเราดิ
จากไล่ลงไหนบ่เหรอ
ไม่ไง เจ้าจะไปใส่ก็แต่งตัวคักแทมมือเนี่ย
กูจะพาไปงานบวชปะ
เอาไปลักษณะนี้บอก
เออไปแบบนี้ล่ะเฝ้าไปล้วนๆนี่ล่ะประหลาดปะ
เอาไปสาไม่ไงไปไปไป ไม่ไง ไม่ไง
อืม
อันฮอดไปนี่
ฮะ
ออกแกง
มันสิฮอดไล่มันไก่อยู่ว่ะ
โอ้ยกับผ้าขี่รถขี่หน้าเนาะ
ผมมีรถไว้ไปเอารถไป
มึงออกรถดีเดี๋ยวนี้ป้าหลานออกออกรถดีแต่หา ฟอร์ดเรนเจอร์ผลนี่เนาะ
รถหลังมาเอามาละรถนั้นเอามารถ
โอ้ยสู่ชีวิตแต่เนาะ
ห้าร้อยห้าร้อย
ไอ้ยูมึงหาร้อยกูสามหา
ใส่ละผู้ใดที่ครับ
ไอ้เท่นครับ
ไม่ไม่ใช่นี่ขับเองมา โอ้โอ้ไม่ไงไม่ไง
ไปได้ป่ะ
ไม่ไงไม่ยัง
ค่อยจะตามคอย
ไม่ยิ่งมันนี่เลยครับเองโอ้
ยับไปบัด
ฮะ
ยับไป
เอาขึ้นสิได้ยับ
เอาหีกูบ่หวีปอน
มันใหญ่กว่านั้น
มึงเบิ่งรถผายางซุ่มเขาโปกหัวอยู่
ใส่ละเฮียน
นี่ล่ะ
ไป
ฮีโก้ ฮีโก้
ยังก็ หีกู
เอาหียังก็เรียนเลือดจังสัน
โอ้ร้อนคักร้อนเนี่ย
เป็นไงมันก็บอกไป
บ่ไปดอกตะเพิ่นฝนตกเพิ่นก็ยังบ่หนีอยู่นี่
ยังไงจะสิไปเนี่ย
ยันยันสะก้อนรถยันสะก้อน ยันมันไปเลย
เอาแล้วก็บอกไปมือนี่
ยันไหม
เปียกบ่
ว่าสิบ่เกียกกูก็ยังได้เกียก
เนี่ยมันก็บอกไปคือเก่า
เอ้ยบ่ไปกับมาลูกกูเปียกกูแห้งเลย
เข้าไปกันเราไปไปไป
กรุงเทพขอเสียงหน่อย โอ้ย อยู่อีสานคือว่าตกจังซี่ ย่ามมือขึ้นฝนตก ย่ามมือแรงน้ำของน้ำห้อน โพดโพดจะมาหูดากเปียเหมือน กระเทยอยู่ไหนขอเสียงหน่อยค่ะ มั่งเงินฝนแท้แม่แรงหลายปนี้มันจะได้สกาโตกสันเด้ เอาบ่ได้ถือน้ำโดนละตี อยากเป็นบ่อยุกุมนี่ โพดพ่อกระดอกกระเดียกระยังวะ เหตุงานบวชลูกสันเด้แต่ว่าผิดกันกับผัวที่อยู่ทางในผู้ดอก จัดพ่อจัดแม่มึงยังจัดไงกระดอกกระเดียจัดงานกูบอกว่าจะจัดไงไม่เป็นจังไหนแจกการวาสนาไงใจโตทละเจ็ดร้อยแปดร้อยใบเออซุ่มมาวาสันกินบ่อิ่มน่ะนะว่าพูดน้ำพ่อผุนเด้ เออโดยเฉพาะซุ่มใส่ซองซาบาทหัวจะว่ารถยางหัวแหม่
ไป
เกินไปยี่หลีขนาดกระดอกกระเดีย เห็นหน้าตาเฉย ครับ แต่เห็นผมเท่านี้จะคือคือแท้
คืออย่าง
คือจานแม่นแหม่
เป็ด เป็ดห่างๆคุกนั่นเกี่ยว
กระดอกกระเดียคักซ่าน่ะกูเอาความไหนกันจะได้มาลืมความกูโดยเฉพาะซุ้มเนี่ยจะเซิร์ชมันมาเซิร์ชมาหาปลาเมียแม่กระดอกกระเดียเซิร์ชมาแล้วเซิร์ชมาห่อกูเป็นเจ้าภาพให้เกียรติกูได้เป็นหยังฮะ มันจะมาห่อหยังมาซื้อไว้กระดอกตะเหือตี วันนั้นกูไปงานขึ้นแพงคักแต่แพงคักแต่หอบผ้าไหมน่ะแพงคักแท้ มันจะไปห่อดูพอมันสติ ฮะกูจะสุกล้ำหนองน้ำทั้งหลังนี่สะเด้ว่าก็เดี๋ยวมาเถียงกูมามาเถียงกูเถียงกูว่าก็เดี๋ยวมาเถียงกูช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าหน้าที่ผัวจะตีผัวจะตีฉัน
กูตีแม่มึงเถอะ ยี่ปอบทั่วใส่มึงเลย ฉันกูกับฉันพอฉันแม่กูตัวมันนักหัวพอหัวแม่มึงตี
เอา
ปานั่นว่าไว้กูจัดงานจัดงานตื่นจะตีสองกูนี่ปอบให้กูขับรถไปหาเสริมสวยอ่ะ
ยันบางงามเด้เนาะ
ทื่อกูใส่แน่ท้องว่ามันถ่าใจเอ็มร้อยห้าสิบแจก
อันท้องกูว่าสงสัยดอก
เป็นอย่าง
มึงไปท่าน้ำเพิ่นจักบาทจะไม่ได้องค์ไงแต่นั่น
ว่า กู
มา
รุ่นแรก
มึงว่ากันเกิดอุบัติเหตุนี่มึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองมึงหรือคุ้มครองพระ
ว่ากูคว้างกูแล้วเนาะ
นี่
อย่าเด้ออย่าเรียกกระเทยกูขึ้นกู ไปหนีเด้อ
อายาโซ่นักเลงปนันหลายงานเฮางานไงพี่น้องคนมาหลายคันเห็นคนมาหลายเก่งใส่กูพวดดอกกูจะบืดวิบือไปหนีซับเด้ ไปตารับแขกยุพน
ครับครับครับ
ยังก็หาแม่มันติเย็ดแม่มันเนี่ย
ว้
มาแล้วว่าวัดสิวดลมาเบิงมือไหนมันสิมีเหตุการณ์ผิดปกติโลด
ตีอย่าง
อันนี้ถุงปูนางหรือกินได้นี่ โอ้กินได้
เพื่อนในโขกหัว
ซิมก่อนยานมันบูด
ห่วงสเต็กอีสัตว์ เข้าเรื่องก่อนกูเปียกจะเปื่อยแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ
แฟนพี่เติ้ลค่ะ
พ่อให้ลูกไผ่เฮาลูกไผ่เฮา
ลูกไผ่ทำไมเหมือนขนมถังแตกจังเลยอ่ะ
ย่า
อะไรคะ
บวชก็ไม่ยอมส่งข่าว
อาจจะส่งข่าวได้ยังไงย่าไม่มีเวลาเดี๋ยวเนาะ
หนูก็เลยมาโปงผมพี่เติ้ลไม่ทันเลย
พี่ตั้นพ่อเมื่อกี้กูพ่อพี่ตั้น
ปู่ไหมลูก
ปู
แผลหัวทำไม
ไม่ไม่ได้แผลกูโหลกเอา
ปูนี่หนาวหัวไหมคะ
ไม่หนาวแต่กูเย็น
เป้านะบอกว่าลูกเรื่องออกมาพี่
ครับครับครับ
ลูกไผ่ตีนี่ลูก
ย่า ย่าทำไมหน้าย่าเหมือนแพมเพิร์สอิ่มเยี่ยวจังเลยอ่ะ
กูรู้แล้วว่าฝนตกย้อนไผ่ ฝนตกย้อนลูกไผ่นี่เอง แต่งตัวอะไรไม่ใช่เขาพูดพื้นแม่แล้วเหรอ
บอกบอกมา
อ้าว
น่าเกลียดมากเลย
งานบวชก็ต้องชุดขาวไงคะย่า
โอ้ย
ชุดขาวกับสิเป็นอย่างพี่น้องอยู่ทั้งหลังมากไหมกับเลยเห็นยี่โบโจบุนี่ยี่โบโจบุนี่
แหม
จะมองเห็นได้ยังไงคะย่าคุมเข่าเลยนะคะ
อย่ามาคุ้มเขาถอพี่น้องเดี๋ยวมาเห็นบนยี่โบโจบุนี่ยี่โบโจ
ย่าอย่าจับบ่อยสิ
ทำไมอ่ะ
แข็งมาเป็นย่ากูก็ไม่เว้นนะ
เห็นของลูกไผ่แล้วคิดพ่อหนังสมัยตะกี้
เรื่องอะไรคะ
สวรรค์เบียง
โอ้ มาหาจับของลูกของเต้า ญาติลูกเต้าอยากหายแม่คนมาเป็นพันเป็นหมื่นแม่
บอกเลยปู
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อะไรอะไรอะไรคะ
ปูไม่หีหนู
แม่มึงตีสันดานปวดพ่อไปหาใบกับมันก็ได้มาหลาย ไม่
เดี๋ยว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 มาทุกคนเลย
ไปเอาเงิน
โอ้ แม่พออีนี่ออกมาฝนเสาตกเลย
เอาเอาอยู่จะเข้าเรื่องอยู่ไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แม่ อะไร
เฉพาะลูกไผ่ค่ะปู่อย่าเสือกค่ะ
มันไม่ได้เอิ้นมึงอ่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ให้ปู่ด้วยปู่มาเอา
ไม่เห็นกูเสียยังไง
ย่า
ขอบคุณ
โอ้ยห่วงสแตกกันอีเหี้ย
กูชี้เพิ่งหามันบูด
มาขอบคุณก่อน
โอ้ย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วปาพากูลงไปเล่นในน้ำเลยดีกว่าปะ ห้าสี่สามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบ คุณค่ะ
กว่าจะได้เงินยี่สิบกูปวดเอวจะตาย
ปากมาเอาอีกก่อนโอ้
จ๋านี่ไงมา
อันนี้ไม่ขอบคุณได้ไหม
สองค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เบอร์
ค่ะใครรีบเต้ยไปเต้นใส่หนังก่อนนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรคะ โอ้ประกอบนี่ห่วงเด้าเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
อ่ะบ้า บอกแล้วว่าอย่ามาเห็นไหมผลทางมุ้ค่อยแล้วเนี่ย ขอบคุณพี่วัดศิวดลค่ะขอบคุณน้องนัทนะคะ
ขอบคุณพี่วัดสี่บอโดนค่ะ
ศิวดล
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มาเร็วจังเล่นพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ อ่ะเตรียมตัวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ไปไหนหรอกวันนี้
อันผู้ใดจะเอาเงินใหม่พักก่อนเด้อ
เป็นอย่าง
ผู้ข้างเด้า
ย่าหนูคันหัวจังเลย
ไปนั่งเป็นรุ่นย่าจะหาเหาให้เร็ว
มาไม่ไง
ไม่เป็นอย่าง
หอดแล้วไม่ง่าย
ๆไปหาเหา
ทอดใช้
หอดบ้านลูกไผ่กันนั่นล่ะ ว่าสร้างคักสร้างแน่แต่สร้างกันนะนะ
วันนี้แม่จะมามือเหิง
ทอดได้เลยเหรอลูกหล่ะ พออ้อมกันหัวมึงตะหน่อยบ่เศร้าเลยเนาะลูก
หัว อุ้ยฝนตกฝนแห้งตกจุน
ฝนตกเส้นผากมันคือท่าน้ำมันหมูไปสิ ก็คือเสียไหมกูแต่ที่ปอบในใจ แมนอีหลีอ้างกันกันกูแหละ แต่ว่าดีลูกไผ่ปากประแดก
กองมันอะไรอียาปากหมา
บอกกับยาบอกว่าเสียโกรธแม่มึงแท้
เอาที่ว่าอย่างนั้นก็ดีแต่ไม่ได้สนิทกันไปนั่นไหม
อ้าวบอกแบบนี้ไม่ได้เล่าผมทหารขามาท่านตะวันออกตีอ่อน
อันนี้กูได้จะมาเก่งที่กูเด้อ
เอาปฏิโทกูเรียกว่าเรียกกันคนคือกันชนะกันแท้ กูจะมาตัวสั้นกูยังมาเราเรียกขาจะมาถ่ายนะ
ตีมาเลยไม่ไง
นั่งลูกไผ่ทุยทุยกูอยากทุยกับไร
เอามาเลย
กูจะต้องพีตีเสียมาวินมันมึง
ตีมาเลย
อีปอบจะไม่มีหางเนี่ยอีปอบหนุนไงเนี่ย
กูแค้น เอาไปเก้าตั้งแต่มันเมย์จะมาสอน
ยามึงตัวเนี่ย
หนีไปหาเขาฟังตารางนี้หลุดไปเจ๊
พานแม่มันจะมันเปลี่ยน
เป็ดแม่ติกว่าเป็นหมาปอบ
บ้านใครก็โดนปะนี่เขาขากันแล้วดิ
เนี่ย
ฝนตกยังสี่มึงจะสิตีกันบ่
ว่าตี
เอาว่าตีวะ
บาพามสุยุใสก็มาหาพามมาจะไปบวชอ่ะ
เออ
กูหามาไว้เดี๋ยวไม่ต้องเสนอหนานะกูดอก ไป ไปไปเสะไปเสะยอยอไป <laughs> ไปเร็วๆ
มอมอม
ยอยอยอ
ขอบคุณค่ะ
เขาไม่ได้ให้อยู่
ว่าให้กระสร้างกูเล่าไว้ก้อนเรากลัว
อ่ะอย่านานนะเต็นท์กูรั่วนะ
อ้าวไม่อยู่อย่างพูด
กูหนาว
หามาเลยจะอยู่แล้วกูนึกว่านักดนตรีท่านหนึ่ง
ไอ้
เออ
ปรึกษาเนี่ย
ปรึกษายัง
เกิดมาจนเฒ่าไม่ไอ้
ไปยัง
หีเหม็นเหม็น
ตรง
เฮ็ดจังไหนจังสิเศร้าเหม็น
ของเหม็นสิ
อืม
ไม่ยากดอกนี่
เฮ็ดไหนเนี่ย
พกมาน้ำอยู่นี่
อะไร
เอา
จะเปน้ำหอมดับกลิ่นโอ้ย เป็นจังสี่เนาะ
ปุ้ย
เห็นไหม มีปัญหาดอกสเปรย์น้ำหอมดับกลิ่นตาผีเพจ
อ่า
ใช้แล้วดี
อืม
ฉีดเพียงหนึ่งที
จ้า
ดับกลิ่นหึงได้ตลอดวันเด้อ
เอาละข้าเบาเหรียญกันอยู่มันจะมาดับกินในห้ามันใส่ลานะพี่ลูกมา
จ๋า
มานี่เร็วๆ
ไปไหน
ลงมาหาย่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขวมานึง
ย่านหาเมียมันติดฝนน่ะนะ
ไม่ได้ขัวกูยิ่งไม่สบายอยู่กูยังยิ่งลาไม่ได้กับเพื่อนอยู่
ไม่ เราอย่างหัวหน้าเดี๋ยวนี้ซุปก่อนเงาโทษมาแล้วเขาตีแห่กันแล้ว
อยู่ไหน
เออป้าสัน
รู้วัดคุณแม่เหรอเออไปวัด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 
พี่น้องเอ๋ย คำโบราณแต่เก่าเข่าผู้เฒ่าเก่าเฮาอีสาน เพิ่นว่าการเป็นชายเป็นคนได้แห่ตนสามครั้ง พอได้หาแนวอ่างสาวนั่งเอาเป็นครู ตามมีดข้องของพ่อตู่เพิ่นขานไปให้แห่ซ้าย หน้าเอ๋ย เจ้าก็คือคุณ